สวัสดีครับ วันนี้ ทางณสารพัดคลิปครับ จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มาบอกอีกแล้ว เป็นเทคนิคเพิ่มคนติดตามด้วยวิธีการนำวิดีโอที่มียอดวิวสูงๆ มาไว้บนหน้า จอหลักของ YouTube ของเราครับ หน้าจอหลักช่อง YouTube ของเรา ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ มาทำตามกันเลยครับ เข้าตอนแรกก็เข้า Google Chrome ก่อนครับ เมื่อเข้า Google Chrome แล้ว พิมพ์ค้นหาครับ ค้นหาคำว่า YouTube Studio ครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ เมื่อแตะไปแล้วครับ เห็นไหมครับ แตะคำว่า YouTube Studio ครับ YouTube Studio แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้า YouTube Studio ก็หมายความว่าเราเข้าสู่หน้า หลังบ้านของ YouTube ครับ หลังบ้านของ YouTube ก็คือหน้าเดชบอร์ดของช่องของเรานะครับ เห็นไหมครับ หน้าเดชบอร์ดของช่องของเรา แล้วมุมด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนไปเลยครับ มุมด้านซ้ายเลื่อนไป จะเป็นรูปคล้ายๆรูป ไม้กายสิทธิ์ คล้ายๆไม้รูปกายสิทธิ์ครับ แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ โปรดรอสักครู่ครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ จะเข้า หน้าจอการปรับแต่งช่องครับ การปรับแต่งช่องครับ แล้วก็เลื่อนมาหา ตัวนี้ครับ ส่วนที่แสดง ส่วนที่แสดงครับ จะมีเครื่องหมายถูกแล้วก็ ตัวหนังสือ เพิ่มส่วนครับ เครื่องหมายถูกแล้วก็ มีตัวหนังสือเพิ่มส่วนครับ แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้าแล้วครับ จะสังเกตง่ายๆครับ เลือก วิดีโอยอดนิยมครับ เลือกวิดีโอยอดนิยมครับ แตะเข้าไปเลย วิดีโอยอดนิยม เมื่อเลือกวิดีโอยอดนิยมนะครับ แล้วก็แตะคำว่า เผยแพร่ครับ แตะว่าเผยแพร่ เสร็จเรียบร้อยครับ เผยแพร่แล้วไปที่ช่อง YouTube ของเราครับ เรียบร้อยแล้วลองออกมาดูครับ ออกมาเรื่อยๆครับ ออกจาก หน้าเดชบอร์ดหรือว่าหลังบ้าน YouTube ครับ ออกมาเรื่อยๆ มาดูช่องของเราครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วก็เข้า YouTube ครับ เข้า YouTube ของเรา เข้า YouTube แล้วก็เข้าช่องของเรารูปของเราครับ มุมขวาบน ใส่เข้าไป เลือกช่องของคุณ ช่องของคุณเสร็จแล้วครับ เลื่อนมาเรื่อยครับ มาดูข้างล่างครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเติมคำว่ารายการอัปโหลดยอดนิยมครับ เห็นไหมครับ การอัปโหลดรายการอัปโหลดยอดนิยมครับ จากเดิมจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ จากเดิมจะมีแค่นี้ครับ จากเดิมจะมีแค่นี้ แล้วเราทำการแก้ไขเมื่อกี้นะครับ เพิ่มส่วนที่เป็นวิดีโอยอดนิยมครับ ก็คือครับ เพิ่มรายการอัปโหลดยอดนิยมครับ ถ้าใครเปิดเข้าช่องของเราก็จะมีวิดีโอยอดนิยมครับ ใครสนใจก็จะแตะเข้าไปดู มีโอกาสเพิ่มผู้ติดตามได้สูงครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครมียอดนิรายการยอดนิยม ก็สามารถเรียกผู้ติดตามได้มากได้เช่นกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ